การจับกุมคนร้ายคดีฆ่าสาวบาร์เบียในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะซึ่งพบว่าเคยก่อเหตุลักษณะเดียวกันในท้องที่อื่นๆมาแล้วนะคะตำรวจยอมรับว่าพฤติกรรมของคนร้ายรายนี้เข้าข่ายเป็นฆาตกรต่อเนื่องติดตามจากรายงานค่ะ
ข้าพเจ้าขอขอคุณอุไรได้โปรดยกโทษอโหสิกรรมให้แก่ข้าพเจ้าด้วย เพื่อให้เพื่อให้ ความความอาฆาตความแค้นความอะไรได้ได้หมดไป ขอ ได้โปรดยกโทษอโหสิกรรมให้แก่ข้าพเจ้าด้วยเถิด
นายภราชูศรีอายุ ห้าสิบสอง ปี ขอขมาต่อหน้าภาพถ่ายของหญิงสาวหนึ่งในผู้เสียหายที่ตกเป็นเหยื่อที่ตัวเองลงมือฆาตกรรมอย่างทารุณจนเสียชีวิตในพื้นที่ตำรวจนครบาลทุ่งมหาเมฆเมื่อวันที่
กรรมให้แก่ข้าพเจ้าด้วย
สอง กันยายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า การจับกุมในครั้งนี้แม้คดีจะผ่านมานานเกือบสิบปีแล้วแต่ด้วยพฤติกรรมของผู้ต้องหาที่ก่อเหตุลักษณะเดียวกันทำให้ชุดสืบสวนตำรวจนครบาลทุ่งมหาเมฆประสานขออายัดตัวและเข้าสอบปากคำก่อนที่ผู้ต้องหาจะจำนนด้วยหลักฐานและยอมรับว่าเป็นคนร้ายรายเดียวกัน ข้อมูลการสืบสวนของตำรวจพบว่านายพรามีภูมิลำเนาเดิมเป็นชาวจังหวัดมหาสารคามก่อนจะย้ายมาอยู่ที่จังหวัดชลบุรีเคยต้องโทษคดีฆ่าผู้อื่นเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า และพ้นโทษเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ที่ผ่านมามีการย้ายถิ่นที่อยู่หลายครั้งและเคยเปลี่ยนชื่อสกุลมากถึง หก ครั้ง คือหลังพ้นโทษเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก เปลี่ยนชื่อเป็นประเวศชูศรีและสุภาสิทธิ์ชูศรี ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด เปลี่ยนชื่อเป็นรุ่งเรืองชูศรี ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เปลี่ยนทั้งชื่อและนามสกุลเป็นปรัชญาชอบการพาณิชย์และปรัชญาชูศรีและในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เปลี่ยนชื่อเป็นภรา ชูศรี พลตำรวจตรีมนตรีสัมบุญนานนท์ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่เปิดเผยว่าแม้ผู้ต้องหาจะอ้างว่าทำไปโดยไม่รู้ตัวแต่จากพฤติกรรมในการก่อเหตุของคนร้ายถือเป็นฆาตกรต่อเนื่องคือจะมีการวางแผนมาเป็นอย่างดีอ้างตัวเป็นชาวต่างชาติไปชักชวนเหยื่อที่ทำงานในสถานบริการในเมืองท่องเที่ยวและชอบคบหากับชาวต่างชาติพาไปร่วมหลับนอนโดยจะหลอกให้เหยื่อทานยากล่อมประสาทก่อนจะลงมือทารุณทางเพศซึ่งตำรวจเชื่อว่ายังมีผู้เสียหายอีกหลายรายที่ตกเป็นเหยื่อของคนร้ายรายนี้แต่ยังไม่ได้มีการมาแจ้งความเพื่อดำเนินคดี
ของรายนี้เนี่ยก็เชื่อว่าน่าจะทำมามากกว่านี้ แต่ว่าก็จะมีผู้เสียหายค่อยๆทยอยมาแจ้ง เพราะว่าบางรายอาจจะไม่ได้แจ้งความกับเจ้าที่ตำรวจ นะฮะแต่ว่าเมื่อทราบแล้วว่ามีการจับกุมตัวคนร้ายรายนี้ได้เนี่ยแผนพฤติกรรมเป็นอย่างนี้เนี่ยซึ่งเขาเขาประสบเหตุ นะครับในบางรายเนี่ยก็อาจจะในเรื่องของเกิดความอับอาย ก็ไม่อยากมาแจ้ง แต่ว่าถ้าพูดถึงนะฮะในส่วนนี้อยากให้ให้ผู้เสียหายทุกรายเนี่ยได้มาร้องทุกข์กล่าวโทษกับพนักงานสอบสวนเพื่อดำเนินคดีกับผู้ต้องหารายนี้ให้ถึงที่สุดทุกคดีครับ
เบื้องต้นนายภราถูกดำเนินคดีทั้งสองท้องที่ คือตำรวจนครบาลทุ่งมหาเมฆและตำรวจภูธรเมืองเชียงใหม่ รวมทั้งหมด แปด ข้อหา พร้อมคัดค้านการประกันตัว โดยมีอัตราโทษสูงสุดขั้นประหารชีวิต ขณะเดียวกันชุดสืบสวนตำรวจภูธรภาคสองกำลังเร่งตรวจสอบว่าเคยมีคดีที่คนร้ายก่อเหตุในลักษณะเดียวกันในพื้นที่จังหวัดชลบุรีด้วยหรือไม่ ทีมข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน